แล้วที่ริมน้ำอะไรเขา
ตลาดน้ำเหรอ
อ๋อที่ริมน้ำก็มีตลาดมีร้านขาย
เขากำลังจะพัฒนาเหรอครับ
ครับ
เป็นตลาดน้ำ
เป็นตลาดน้ำ
เป็นตลาดน้ำที่ขาย
ขายแบบเหมือนกับตลาดตลิ่งชันรู้จักปะ
อ่า
เออ
อะไร
อย่างนั้นแหละ
นี่อะไร
ผลไม้ครับ
อ๋อพี่ <laughs> มันต้องเป็นฝีมือพวกน้องๆอ่ะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือตอนนี้ชาวบ้านก็คือเขาก็เป็นเรือที่เขาใช้ไปมาสัญจรไปมา
เขาก็จะมีขาย ข้ามฟากอะไรเงี้ยเขาก็มีแบบพายเรืออะไรเรืออะไรนะเรือหางยาว
อ๋อ
วิ่งจากตอนเช้าอ่ะไปที่ปากคลองตลาด
เก่าแก่ตั้งแต่ปี 2411 อ่ะ100 กว่าปี <coughs> ตั้งแต่คลองบางกอกน้อยไปถึงตลาดดอนหวายยาว 28 กิโล เป็นคลองที่สะอาดที่สุดในกรุงเทพแล้วตอนนี้น้ำใสมากยิ่งถ้ามาตอนเช้านะ แล้วก็คลองกว้าง นะครับ <coughs> คอนเซปต์ตรงนี้ผมไปเชิญผู้ประกอบการเรือหางยาวจากท่าพระจันทร์ กับปากคลองเขามีเรืออยู่ในมืออยู่100 กว่าลำทุกวันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทำตลาดน้ำติดเนี่ยมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นกิมมิคให้เขาขึ้นมาครับตรงนี้เป็นคลองสร้างในสมัยร.4 นะครับ ถือว่าเป็นคลองที่สะอาดที่สุดในกรุงเทพและตอนนี้เพราะน้ำมันใสผมก็จะทำตรงนี้ให้เป็นเขตอภัยทานนะครับปล่อยนกปล่อยปลานะครับข้างล่างที่น้องเห็นข้างล่างสภาพปัจจุบันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็จะปรับปรุงเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ท่าน้ำที่น้องกำลังจะจัดงานใช่ไหมศาลเจ้าสภาพเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็จะทำเป็นแบบนี้ นะครับ ขายสตอรี่
กิน
นะครับปัจจุบันที่นี่มีเรือโดยสารวิ่งตอนเช้ากับตอนเย็นไปท่าพระจันทร์กับเรือชาวบ้านที่ขายผักผลไม้กับข้าววิ่งอยู่ในนี้แล้วนะครับ
อืม
ผู้การก็พยายามจะบูมเส้นทางทางน้ำสนองนโยบายรัฐบาล นะครับนี่เป็นภาพปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตลาดแห่งนี้จะติดก็ด้วยฝีมือเด็กสจลเนี่ยแหละ นะครับวันนี้สจลช่วยไปไลฟ์แฟนเพจพี่ก่อน
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยกันทำให้มันติดนะปากต่อปากเดี๋ยวมันจะติดประสานให้กับกลุ่มผู้ประกอบการเรือหางยาวของสหกรณ์ ตรงปากคลองตลาดได้เขาเข้ามาดูพื้นที่แล้วเขาจะเอาเรือนักท่องเที่ยวรับนักท่องเที่ยวจากปากคลองตลาดกับท่าพระจันทร์เนี่ยวิ่งเข้าคลองบางกอกน้อยแล้วก็วิ่งเข้าคลองนี้ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีไง
ครับ
มันยังไม่มีอันนี้น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
อืม
<coughs> มาช่วยตลาดน้ำติดก็ถือว่าเป็นผลงานของเด็กสจลรุ่นนี้ นะร่วมกับองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย ประมาณนี้แหละโอเคขอบคุณมาก